สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและอยู่ต่างประเทศคือเก่าเนาะค่ะทักทายกันคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ตั๊กแตนก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้พากินปูปูนาคั่วเกลือค่ะพี่น้องแล้วก็มีไอ้ นี่จ้ะ ปลาร้าซับจ้ะปลาร้าบองจ้ะแซ่บๆจ้ะ กับข้าวเหนียวนะคะพี่น้องป้องปาย อาหารอีสานของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะกินปูนาคั่วเกลือเนาะจ้ะพี่น้อง มีผักกับมีแตงกวากับมะเขือเนาะค่ะกับข้าวเหนียวกินกันกับข้าวเหนียวกับปลาร้าซับเนาะจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้ะกับปลาร้าปลาร้าซับของเฮาเนาะจ้ะมื้อนี้ นี่จ้ะคั่วเกลือเรียบร้อยจ้ะ กินกับข้าวเหนียวจิ้มเลยค่ะพี่น้อง จ้ำเลยค่ะจ้ำอ่องปูเนาะค่ะเนาะแซ่บๆจ้ะนี่ ปลาร้าซับหอมๆค่ะ แซ่บสุดยอดเลยจ้า อืม ปูนาบ้านเฮาเนาะจ้ะทางอีสาน มักกินหลายๆจ้ะพี่น้อง ปูอลาสก้าอีสานเนาะจ้ะ คนอีสานเฮาบ่มีปู ตัวใหญ่อลาสก้าคือเขาเนาะจ้ะก็กินแบบนี้ละจ้ะ กินปูนาคั่วเกลือนะคะแซ่บๆนำกันนะจ้าพี่น้องปองปาย ตัวน้อยๆอ่อนๆนี่จ้ะกินแซ่บจ้ะพี่น้องกรอบ ของปูนะจ๊ะ กินง่ายๆเนาะจ้ะคั่วเกลือจ้ะ ปูนาคั่วเกลือ รสชาติบ้านๆของเรานะจ๊ะ เค็มๆมันๆจ้ะพี่น้องแซ่บสุดยอด คลิปนี้ตั๊กแตนก็จะขอจบคลิปไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องปองปาย คลิปนี้ก็พากินปูนาคั่วเกลือเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าก็สิมีเมนูแซ่บๆเมนูเด็ดๆมาฝากคือเก่าค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้องป้องปายคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะสวัสดีจ้า